ยังอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะฮะแต่เรื่องของยาเสพติดนะฮะไปที่สภ.ศรีเชียงใหม่นะส่วนที่กำลังจับกุมสองผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าจำนวนสามร้อยยี่สิบสี่เม็ดนะซุกซ่อนในกล่องนมสารภาพนำไปส่งต่อพ่อค้าที่จังหวัดอุดรธานีได้ค่าจ้าง ห้าพัน บาทครับ ที่สถานีตำรวจภูธรศรีเชียงใหม่หนองคายนะฮะพันตำรวจเอกสมบัตินาแถมพลอย นะครับผู้กำกับการสภ.ศรีเชียงใหม่ส่วนที่กำลังเข้าจับกุมและแถลงข่าวการจับกุมนายวิทูลศรีเทศ สามสิบสามปีและนายวัชระหวดชัยนะฮะสิบเก้าปีทั้งสองอยู่ที่บ้านใหม่หมู่สองตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผืออุดรธานีนี่เองนะครับพร้อมยาบ้าจำนวนสามร้อยยี่สิบสี่เม็ดนะครับซุกซ่อนมาในกล่องนมครับ จากการจับกุมครั้งนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากสายว่ามีการลักลอบนำยาบ้ามาจากพื้นที่อำเภอสังคมหนองคายนี่เองนะครับมุ่งหน้ามาตามเส้นทางอำเภอศรีเชียงใหม่โพตาก จึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกสมบัตินาแถมพลอยผู้กำกับการสภ.ศรีเชียงใหม่ ได้สนธิกำลังออกสกัดเส้นทางที่คาดว่าทั้งสองจะผ่านมานะฮะ และในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้พบทั้งสองขับจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่หมายเลขทะเบียนกไก่คควายชชิงห้าหกนะฮะอุดรธานีผ่านมา เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการเข้าตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนดังกล่าวซุกซ่อนในกล่องนมนะฮะวางไว้บริเวณกล่องใส่ของหน้ารถนะฮะจึงควบคุมตัวมาทำการ ตรวจสอบในพื้นที่สภ.ศรีเชียงใหม่นะฮะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทั้งสองสารภาพว่าทำมาแล้วสองครั้งนะฮะพวกตนมาจากอำเภอบ้านผืออุดรธานีนี่เองนะครับมารับยาที่บริเวณ น้ำตกทานทองตำบลผาตั้งอำเภอสังคมนะฮะ เพื่อจะนำไปส่งให้นายเบิร์ตมีฉายาว่า เค วาย นะฮะที่บ้านกลางใหญ่อำเภอบ้านผือ โดยนายวัชระได้ค่าจ้าง สองพัน บาทส่วนนายวิทูลได้ ห้าพัน บาท วิธีส่งนั้นก็จะใช้โทรศัพท์นัดหมายจากนั้นได้ขับรถไปเจอและเปลี่ยนรถกันนะครับโดยเอารถคันนี้ซุกซ่อนยาบ้านะครับให้กับนายเบิร์ตแต่ก็มาถูกจับกุมได้เสียก่อนนะฮะเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวทั้งสองพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีเชียงใหม่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ